สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าเซมก็ทำแกงจืดหัวไชเท้า ใส่เต้าหู้นะคะ หมูสับ มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน กินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน กินข้าวเที่ยงนะคะ วันนี้เราก็ได้ ป้าเซมทำต้มจืดหัวไชเท้านะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น ของฝากจากข้างบ้านค่ะ แกงคั่วมะรุม ตอนนี้ประจวบมะรุมเยอะมากเลยค่ะทุกคน อันนี้อีกบ้านหนึ่งให้แกงส้มมะรุมค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ ลุงก็ได้ไก่ทอดนะคะ กับ แอบดูลุงแป๊บหนึ่งนะ <laughs> สวัสดีค่ะลุง
ครับ
ลุงก็ได้ไก่ทอดกับป้าทำแกงจืดนะคะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันค่ะ เราโอเคป่ะ บ้านนี้ไม่ต้องใช้ช้อนกลางนะคะ <laughs> ไม่มีคนกินด้วยนะคะเพื่อน อร่อยแล้ว นี่ค่ะทุกคน มะรุม ฝักใหญ่ๆ อืม
Voilà. C'est bon.
เผ็ด
Hein? Non, ouais. Hmm.
แซ่บดี <laughs> เมื่อวานลองลุงลองกินนะเพื่อนๆ ลุงร้องจากเลยอะ อร่อยอร่อย มะรุมดุ้นเบลเลอร์เลยทุกคน กินข้าวเที่ยงกันค่ะ วันนี้อากาศร้อนขนาด
Bitter anche là.
อ๋อ
No?
อืม no for you maybe. We we just eat inside. We just eat it from inside เนี่ย อืม นี่ได้ want try ลุงจะลองกินมะรุมมาเพื่อนๆ <laughs> ลุงบอกมันไม่ขมเหรอ แต่คนประจวบก็จะเป็นใต้แล้วมันเขาก็จะเผ็ดไง <laughs> ลุงลองกิน <laughs> โอเคไหม เออ
No, no.
น่ะอันนี้ก็ take out take off
Mm-hmm. No.
เอ้ยลุงกินได้อยู่เพื่อนๆ Herbal my love อืม นั่นแหละ กูด
Ma c'est pas mais c'est bête ça.
เออ เป็ด เป็ดมากๆ เผ็ดของลุงอะ มันลุมใหญ่มากอะ อร่อย ถ้าอยู่กรุงเทพก็ซื้อต้องซื้อนะเพื่อนๆเนาะ ลุงไม่เข้าเฟรมละเรามาดูมาดูป้าคนเดียว ลุงเพิ่งไปต่อวีซ่ามาเพื่อนๆ ไปรายงานตัว เพิ่งกลับมาหิวข้าวใหญ่ ทุกสามเดือนต้องไปรายงานตัว ว่ายังมีชีวิตอยู่
Nej. Nej.
ชาลีขอได้เห่าเหรอ อร่อย ดุงเบลเลอร์เพื่อนๆ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องซื้อนะ เข้าขยันเข้าป่า มีของกินเพียบ โอ้ยเผ็ด โอเคค่ะ วันนี้ป้าเซมก็มีเมนูต้มจืดนะคะ กับแกงคั่วนะคะแล้วก็แกงส้มมะรุมนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ